สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรียนเรื่องภาพพิมพ์นะคะ ภาพพิมพ์เป็นการสร้างงานทัศนศิลป์ด้วยวิธีการใช้แม่พิมพ์พิมพ์ลงบนวัสดุรองรับ แต่บางครั้งเราพบว่าภาพพิมพ์สามารถเกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติเช่นกัน อย่างเช่นนะคะ รอยฝ่ามือที่ประทับลงบนแผ่นหินผนังถ้ำ รอยเท้าของสุนัขหรือแมวที่ย่ำลงบนพื้นนะคะ ภาพพิมพ์มือบนผนังถ้ำนะคะ เกิดจากที่มนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์บังเอิญเอามือที่เปื้อนโคลนเนี่ยไปจับหรือวางทาบลงบนผนังถ้ำจึงทำให้เกิดรอยฝ่ามือขึ้น ต่อมาจึงได้มีการคิดค้นว่าถ้าเขาเนี่ยนำมือไปจุ่มสี แล้วก็มันทาบเป็นลักษณะต่างๆมันก็จะเกิดภาพขึ้นมาตามผนังถ้ำแล้วก็พัฒนามาเป็นภาพพิมพ์ในปัจจุบัน ส่วนแม่พิมพ์ในงานทัศนศิลป์นั้นมีหลายแบบเลย และก็วิธีการพิมพ์ภาพลงบนวัสดุรองรับเนี่ยก็มีหลายวิธีอีกเช่นกัน ดังนั้นนักเรียนจึงสามารถสร้างสรรค์งานภาพพิมพ์ได้หลากหลายรูปแบบตามจินตนาการของนักเรียนค่ะ สามารถใช้อะไรเป็นแม่พิมพ์ได้บ้างเอ่ย ภาพพิมพ์จากนิ้วมือนะคะ ง่ายๆเลยเราก็แค่ใช้สีน้ำหรือสีโปสเตอร์ข้นๆนะคะ ทาลงบนนิ้วหรือฝ่ามือของเรา จากนั้นเราก็พิมพ์ลงบนกระดาษ ภาพที่ได้ส่วนใหญ่จะมีรูปร่างคล้ายกับวงรี ลองพิมพ์หลายๆ ครั้ง แล้วใช้ดินสอสีตกแต่งภาพนิ้วมือเหล่านั้นให้เกิดเป็นภาพต่างๆ ได้ตามจินตนาการ ภาพพิมพ์จากวัสดุธรรมชาติ ลองนำสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะคะ มาใช้เป็นแม่พิมพ์ อย่างเช่นใบไม้ ดอกไม้ พืชผักต่างๆ นำมาทาสีข้นๆ จะเป็นสีน้ำหรือสีโปสเตอร์ก็ได้นะคะ แล้วนำไปพิมพ์ลงบนภาพลงบนกระดาษนะคะ โดยต้องกดแม่พิมพ์ให้สัมผัสกับกระดาษอย่างทั่วถึงนะคะ ลายเส้นและรูปร่างในงานภาพพิมพ์ของเรานั้นนะคะ จะสวยงามเพียงใดก็จะขึ้นอยู่กับลักษณะอันแท้จริงของแม่พิมพ์อันนั้น ใบไม้มีรูปร่างสวยยังไง แปะลงมาก็จะมีความสวยงามเหมือนกันเลยค่ะ ภาพพิมพ์จากเศษวัสดุนะคะ ก็อย่างเช่นไม้ไอติม ก้นขวดเครื่องดื่ม ปากถ้วยของไอศครีมนะคะ ฝาน้ำอัดลมที่เป็นฝาจีบ เชือก วิธีการพิมพ์ก็เหมือนเดิมค่ะ เราใช้สีน้ำหรือสีโปสเตอร์ข้นๆนะคะ ทาลงบนแม่พิมพ์แล้วเราก็พิมพ์ลงบนกระดาษ แม่พิมพ์ที่มีส่วนแหลมคมอย่างเช่นฝาน้ำอัดลมเนี่ยนักเรียนต้องใช้ด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ